เป็นชุดแต่งของ FreeForm เนี่ยก็จะมีหลายชิ้นมากนะครับผมซึ่งกันชนหน้าเนี่ยก็จะมีเว้านะครับมีเหลี่ยมมุมนะครับเข้ารูปสุดๆเลยนะหลังคานะครับผมเป็นสีดำตัดกับสีขาวของตัวรถนะครับเป็น wrap หลังคาครึ่งคันเลยเป็นแบบดำเงานะครับเราเปลี่ยนเป็นล้อแต่งนะครับของ เอ็ม เอส เอส ซึ่งตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวล้อแล้วก็ยางเป็นของเลนโซ่ด้วยนะครับคาดเอวจะเป็นไฟนะครับเป็นเส้น bar light นะวิ่งจากฝั่งซ้ายสุดไปยังขวาสุดนะครับผมสวัสดีครับผมตั้มผมที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้เดี๋ยวพามาชมรถหล่อๆนะครับด้านหลังของผมนะครับหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับเป็นไปไม่ได้นอกจาก Ford Everest นะครับผม ตัวนี้เป็น Ford Everest รุ่นท็อปนะครับผมขับสองเป็นตัวไทเทเนียมนะครับ ราคาเนี่ยปีนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทนะแต่ว่าปีหน้านะครับตั้มบอกก่อนเลยว่าผู้ที่ออกปีหน้านะครับราคาปรับเพิ่มอยู่ที่ สองหมื่น บาทเลยนะครับผม สำหรับผู้ที่ออกปีนี้นะครับดีใจด้วยนะครับได้ราคาที่ถูกนะครับด้านหน้านะครับมีการตกแต่งนะคันนี้เป็นชุดแต่งใหม่นะครับผมมาเป็นคู่แข่งกับตัว Victor เลยนะครับคันนี้จะเป็นชุดแต่งของ FreeForm นะครับเป็นรุ่น Experience ตัวนี้ก็ทำการตกแต่งนะกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นตัวทรง Raptor วี หก นะครับอย่างที่เคยเห็นนะแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนนะครับไฟหน้านะครับเปลี่ยนจากสีเหลืองนะครับเป็นสีขาวนะแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับทำการตกแต่งนะคล้ายๆกับรุ่นสปอร์ตเลยจะติดเป็นอะคริลิกนะครับผมเป็นสีดำเงาๆแบบนี้ครับตัดกับรถสีขาวสวยๆอย่างนี้เลยนะครับส่วนคิ้วของตัวไฟครอบไฟหน้านะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับให้รับกับตัวกระจังหน้านะครับเป็นสีดำเงาเพราะว่าตัวชุดแต่งตัวนี้ครับผมเป็นสีดำเงาตัดกับสี ขาวนะครับผมก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของ FreeForm เนี่ยก็จะมีหลายชิ้นมากนะครับผมซึ่งกันชนหน้าเนี่ยก็จะมีเว้านะครับมีเหลี่ยมมุมนะครับเข้ารูปสุดๆเลยนะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีเว้าให้หมดแล้วนะครับไม่รบกวนตัวเซ็นเซอร์เดิมอย่างแน่นอนนะแล้วก็ตัวของตัวเรดาร์นะครับเรดาร์อยู่ตรงนี้ของตัวรถเป็นระบบเบรกอัตโนมัติช่วยเหลือต่างๆพวกนี้ก็ยังใช้งานได้ครบถ้วนนะครับผมอ่าตัวนี้ก็บอกเลยว่าชุดแต่งตัวนี้นะครับกำลังมาเลยนะถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนสนใจเดี๋ยวตั้มพาดูไปทีละจุดนะครับผมซึ่งคันนี้นะครับผมทำการตกแต่งด้วยนะครับในส่วนของตัว wrap หลังคานะครับผมเป็นสีดำตัดกับสีขาวของตัวรถนะครับเป็น wrap หลังคาครึ่งคันเลยเป็นแบบดำเงานะครับพร้อมกับทำสีตัวราวหลังคานะครับให้เป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับเป็นการ wrap เลยนะครับให้เข้ากับตัว panoramic ของตัว ซันรูฟด้วยนะครับผมด้านบนเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวหูกระจกก็ wrap เป็นสีดำนะครับส่วนชุดแต่งเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับแล้วก็ตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับคิ้วซุ้มล้อแล้วก็มีคาดด้านข้างนะครับคาดของตัวด้านข้างแล้วก็มีตรงฝาประตูนะครับผมก็มีคาดสีดำเท่ๆของชุดแต่งนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวล้อนะครับทำการเปลี่ยนนะครับจากล้อเดิมเป็นล้อยี่สิบอยู่แล้วเป็นล้อโรงงานเราเปลี่ยนเป็นล้อแต่งนะครับของ เอ็ม เอส เอส ซึ่งตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวล้อแล้วก็ยางเป็นของเลนโซ่ด้วยนะครับสเปคจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับความสูงก็เป็นความสูงเดิมมาตรฐานโรงงานเลยก็ fitment ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะพอดีกับซุ้มล้อนะ ก็ไม่ได้ยื่นออกมามากมายนะครับผม มีความสวยงามด้วยแล้วก็ไม่ได้ล้นจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นรุ่นไบเป็น bi-turbo แล้วก็เป็นเทอร์โบคู่นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนี่อยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยอ่า ก็คือทั้งหล่อทั้งแรงนะครับ แล้วก็เรียบหรูด้วยนะ ส่วนด้านข้างนะครับ ฝาก็ที่เปิดประตูก็จะทำสีนะครับ เป็นสีดำเลยนะครับผม เป็นตัวครอบนะครับ พร้อมกับตัวรอง กันรอยด้วยนะครับผม นี่หล่อๆอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านข้างนะครับ สังเกตเนี่ยก็จะทำสีครึ่งคันนะครับ ให้รับกับตัวรถนะครับ ตัวรถสีขาวตัดกับสีดำอย่างนี้ก็สวยนะครับ ถ้าเกิดทำแบบนี้เลย ซึ่งด้านหลังนะครับ ชุดแต่งนี้ก็มีความโดดเด่นนะครับ วิ่งบนถนนก็ถือว่ามีเอกลักษณ์นะครับ ที่ลงตัวของตัวชุดแต่งนี้เลย เพราะว่าตัวนี้ก็จะมีการติดตกแต่งในส่วนสปอยเลอร์นะครับ ตัวคาดเอวนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวคาดเอวจะเป็นไฟนะครับ เป็นเส้น bar light นะ วิ่งจากฝั่งซ้ายสุดไปยังขวาสุดนะครับผม เป็นไฟเบรกเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสวยงามอีกด้วยนะ จะเป็นคล้ายๆกับตัวสปอยเลอร์นะครับ เป็นตูดเป็ดตรงนี้ได้เลย ก็เท่ๆนะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับ ตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นตัวออโต้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นปิดเปิดออโต้อัตโนมัติ แล้วก็ด้านบนก็จะมีซันรูฟพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเปิดปิดไฟฟ้านะครับ เปิดปิดไฟฟ้าอยู่แล้ว ในส่วนของเบาะแถวสามนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งเนี่ยเขาจะให้ส่วนของตัว ที่รองด้านหลังนะครับ เป็นสเตนเลสนะ ตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานนะครับ ไม่เป็นสนิมด้วย แล้วก็มีความสวยแล้วก็ดูดีอีกด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อทรงเหลี่ยมๆนะครับ เป็นแบนๆเนี่ย คล้ายๆกับท่อแต่งเลย แต่ว่าเป็นท่อหลอกนะครับ เอาไว้เพื่อความสวยงามนะ แต่ว่าก็จะมีแปะเป็นชื่อรุ่นนะครับ Experience เนี่ย ก็มีลายภูเขาเนี่ยเท่ๆแบบนี้นะครับ ชุดแต่งก็ดูเต็มนะ ดูมาก ดูสวยมากขึ้น เป็นของ Freeform นะครับ ชุดนี้ก็ คือชุดแต่งเนี่ยมันเราสามารถ custom ได้ด้วยนะครับ ว่าพี่อยากจะได้เป็นคาดเอว หรือว่าไม่อยากใส่ หรือว่าจะใส่เป็นชิ้นไหนพวกนี้ครับ เราก็สามารถตกแต่ง custom ได้เลย ก็สามารถตกแต่งตามใจเราได้ครับ สมมติว่าไม่ชอบชิ้นไหนก็เอาออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นชิ้นอื่นได้พวกนี้ครับผม ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยชอบอยากออกรถเอเวอเรสต์แล้วก็แต่งสวยๆดูดีแบบนี้นะครับ สามารถทักมาได้นะครับ หรือว่าโทรมาหาตั้มนะครับ ศูนย์หกสอง สองสองเก้า สองห้าสี่สี่ นะครับ หรือว่าไลน์มาเดี๋ยวตั้มขึ้นไลน์ด้านล่างให้พี่ๆ add เข้ามาปรึกษาสอบถามได้นะครับผม รีวิววันนี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพามาชมรถสวยๆหล่อๆนะครับผม ให้อย่างดูอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
I never knew it could be so hard to talk about you. We've been through so much, but looking at how years done flew, it's difficult to look back and see all this. But I know that I would never know a love like this for real. Yeah, I know it's been a minute since I seen you, love. Every time I'm on the grind.